สวัสดีครับวันนี้กลับมาตามคำสัญญานะครับจากเทปที่แล้วที่เราไปซื้อเก้าอี้กันที่ Decathlon นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรีวิวกันนะครับว่าเป็นยังไงก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบกันก่อนนะครับไป เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบเจ้าตัวเก้าอี้สนามนะครับ Quechua Low Chair Size XL ให้ดูกันว่ามันยากง่าย เพียงใดกันนะครับมามาดูกัน ขั้นแรกก็รูดซิปออกมาเลย หลังจากที่รูดซิปมานะฮะเราก็จะเห็น สิ่งแรกเลยนะครับเป็น เจ้าตัวแผ่นรอง หลังเรานะครับเป็นผ้าใบรองหลัง นี่แล้วก็เจ้าตัวโครงนะครับ โครงของเขาก็จะแบ่งมาเป็นท่อนๆเหมือนพวกกระบองท่อนเลย แล้วก็มาถึง กลางโดยการสอดแต่ละท่อนนะครับให้เข้าล็อกของเขา อ่า นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ยากฮะไม่ยากเลยเพราะว่าเขาจะมีตัวเชือกที่เขาดึงลังข้างในไว้อยู่แล้วแล้วก็แค่ประกอบ ตามข้อต่อข้อต่อไปเฉยๆอ่า นี่ เรียบร้อยพออย่างนี้เราก็ค่อยกางให้เป็นรูปตัว X อ่าเห็นแล้วใช่ไหมกางเป็นรูปตัว X เสร็จแล้วพอเป็นรูปตัว X แล้วนะครับเราก็เอาด้านที่เป็นเสาสูงเนี่ย ไว้ด้านบนจะได้ไม่งงเพราะว่าตรงนี้จะเป็นด้านที่เบาะเราพิงไปนะครับ แล้วก็ เอาเจ้าตัวแผ่นรองนั่งนะครับที่เป็นตะข่ายหันด้านที่เป็น Quechua ขึ้นด้านบนนะครับด้านบน ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะมีทำเป็น เย็บเป็นช่องไว้นะครับให้สอดกับบริเวณหัวเสานะครับเราก็มาสอดเข้าไปเลยแต่ละด้านหัวเสาแต่ละด้านนะครับ นี้ให้ครบทุกด้านสี่มุมปึ๊บ อันสุดท้ายจะต้องดึงๆหน่อยนะครับทำครั้งแรกจะรู้สึกว่า มันจะตึงๆหน่อยนะฮะเวลาสอดเวลาอะไรจะแน่นๆแต่ว่าพอแบบใช้ไปสักพักมันก็จะทำง่ายขึ้นนะครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม ใช้งานได้ละเก้าอี้สนาม ไซส์ XL น้ำหนักโลแปดลงแพ็กเกจ เรียบร้อยแล้วครับไม่นานเลยแป๊บเดียว สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูองค์ประกอบโดยรวมภายนอกก่อนนะครับผมขอเริ่มจากถุงก่อนเลยนะถุงที่เขาให้มาด้วยนะครับก็จะเป็นถุงผ้าเป็นถุงผ้าสีเทาแถบสีเขียวออกฟ้าๆนะครับผมแล้วก็จะมีหูหิ้วด้านบนนะครับด้านข้างจะเป็นสายสะพายนะโดยที่สามารถปรับระดับได้นะครับ เจ้าถุงผ้าเนี่ยนอกเหนือจากการที่เอาไว้บรรจุตัวเก้าอี้กับตัวโครงนะครับยังสามารถเอาเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบเวลาเราไปแคมปิ้งนะครับผมนุ่มๆยัดเข้าไปแล้วมาทำเป็นหมอนเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมนอกเหนือจาก ถุงผ้าพวกนี้แล้วนะครับผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องสเปคของเขาก่อนนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยน้ำหนักโดยรวมแล้วของเจ้าตัวเก้าอี้รวมกับถุงนะครับจะหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมซึ่งน้ำหนักนี้ก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบการแคมปิ้งแบบ car camp ก็ได้หรือถ้าเราอยากจะขึ้นเขานะครับผมก็ยังพอจะพกไปไหวอยู่นะครับ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมถัดมานะครับเป็นในส่วนของ max load นะครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมนะครับคนรูปร่างใหญ่หน่อยนะครับน้ำหนักตัวเยอะหน่อยก็สามารถที่จะ ยังนั่งได้อยู่นะอืมถัดมานะครับในส่วนของโครงสร้างของเก้าอี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อต่อเนี่ยลักษณะของเขานะครับจะเหมือนเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับเป็นข้อต่อแล้วก็ด้านในเชื่อมด้วยเชือกเป็นตัวรั้งแต่ละข้อเข้าไว้ด้วยกันนะครับทำให้เวลากางกับเวลาเก็บทำได้ง่ายดายส่วนตัวเนื้อผ้าเนี่ยเนื้อผ้าเห็นในเว็บเขาระบุว่าเป็นแบบไบตันนะครับไม่แน่ใจเป็นแบบไหนก็คือเป็นผ้าที่เอามารองสรีระของคนนั่งนะครับทำมาจากผ้าที่หนาดีนะหนารองรับน้ำหนักได้ดีตัวตะเข็บของเขาก็เย็บมาหนึ่งชั้นนะครับในบริเวณโดยรอบแล้วก็เย็บซ้ำเป็น แบบขนานสองชั้นนะครับสำหรับบริเวณที่จำเป็นที่จะต้องรองรับน้ำหนักนะครับก็เสริมว่าทำออกมาได้มั่นคงแข็งแรงดีนะครับผมและฟังก์ชันการใช้งานนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะที่นั่งได้จะปกติแล้วเนี่ยเขายังยังมีช่องเก็บของเอาไว้สำหรับสอดของกระจุกกระจิกนะครับอย่างอันนี้ผมเอามาสอดเป็นลำโพงก็มีนะ สามารถสอดได้เลยซ้ายขวานะครับโดยจะเป็นตะข่ายเล็กๆมาให้นะครับผม สบายๆเลยจะสอดเป็นแก้วน้ำก็ได้เป็นโทรศัพท์ก็ได้เวลานั่งชิลๆนะอย่างผมก็เป็นสอดลำโพงบลูทูธ นั่งชิลๆฟังก็ได้นะครับผมสบายๆเลยนี่นะครับพอแปลงเป็นพอเราใส่เป็นผ้ายัดเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถแปลงเป็นหมอนได้ผมให้ดูปุ๊บเราก็มาสอดกับตรงบริเวณหลังศีรษะ นี่ปุ๊บ เข้าไปแล้วก็หนุนเป็นหมอนได้แบบนี้ โอ้เยี่ยมฟินไปเลย โอ้อากาศดีจัง นอนเลยได้ไหม <laughs> ไม่ต้องรีวิวต่อแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องของการใช้งานจริงหน่อยเนื่องจากว่าช่วงนี้มันมันมันอาจจะแบบไม่ได้เอาไปใช้งานภาคสนามจริงจังมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เนื่องจากล็อกดาวน์ด้วยแล้วก็ผู้ป่วยโควิดสูงนะครับก็ไม่ได้เดินทางไปที่ไหนนะครับ แต่ว่าจากการกางใช้งานอยู่ที่บ้านอยู่ที่ต่างๆแล้วเนี่ย พอเห็นถึงข้อจำกัดแล้วก็ข้อดีของเขานะครับผม ขอพูดถึงข้อดีก่อนละกันนะครับข้อดีเนื่องจากว่าวัสดุเขาทำเป็นตะข่ายโปร่งเนี่ยไม่ว่าสถานที่ที่เราจะไปนั่งจะเป็นที่ที่แบบ อากาศร้อนนิดนึงหรืออบอ้าวนิดนึงเก้าอี้ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันร้อนหรืออบอ้าวผิวหนังเหนอะหนะมากนะครับนั่งได้สบายๆเลยนะตัวนี้โอเคมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องหนึ่งที่ผมน่าจะเคยพูดไปตั้งแต่ตอนก่อนซื้อแล้วนะครับแล้วก็พบว่าเออมันมันก็มีมันก็มีติดขัดบ้างจริงๆนะครับเป็นเป็นจุดสังเกตของเขานะครับก็คือบริเวณ บริเวณใต้ท้องแขนนะครับเขาจะมี เนี่ย มันจะเป็นสันๆขึ้นมาอย่างเงี้ยโอบรับกับสรีระเราก็จริงแต่ว่ามันจะเวลาเรานอนอ่ะเวลาเรานอนปุ๊บมันจะรู้สึกหน่วงๆแล้วก็ค้ำยันบริเวณใต้ท้องแขน ใต้รักแร้เราอย่างเงี้ยนะครับทำให้มันจะขัดๆนิดหนึ่งถ้าเราห้อย แขนไปข้างๆนะครับวิธีแก้ก็คือมีสองอย่างคือเก็บแขนมาเลยนะสอดไว้ด้านในเก็บแขนแบบนี้นะครับกับนั่งให้มันหลังตรงมากยิ่งขึ้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะก็จะไม่ติดแล้ว นั่งสบายๆเก้าอี้ตัวนี้นี่คือนั่งเหมาะมากกับอเนกประสงค์เลยนะไม่ว่าคุณจะซื้อมาเนี่ยเอาไปใช้นอกสถานที่ก็ได้พับเก็บง่ายกางง่ายน้ำหนักเบานะครับหรือจะเอาแบบกางในบ้านก็ยังได้เพราะว่าพอเราเลิกใช้งานเราก็เก็บได้ไม่มีปัญหานะครับผม เนี่ยตัวเนี้ยสบายเลย เอามานั่งแบบอ่านหนังสือหนังสืออย่างเงี้ยก็ได้สบายๆผมมากางเล่นปิกนิกในป่าเงี้ย ก็ ชิลๆนะครับผมอากาศดีสบายๆ ทีนี้เรามาให้คะแนนในส่วนต่างๆกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับคะแนนนะครับหัวข้อแรกความมั่นคงนะครับเนื่องจากเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ภาคสนามนะครับทำให้ยังมีข้อต่งข้อต่ออะไรอยู่บ้างนะครับ สำหรับความมั่นคงหลังกางหลังการใช้งานตอนนั่งและให้ความรู้สึกมั่นคงขนาดไหนถ้าเราประเมินในแง่ของเก้าอี้แคมปิ้งนะเก้าอี้ภาคสนามผมขอให้อยู่สัก แปดคะแนนแล้วกันครับสำหรับหัวข้อต่อมานะครับเรื่องของการพกพานะครับเนื่องจากตัวนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้แคมปิ้งอยู่แล้วนะครับสะดวกอยู่แล้วก็ขอให้ไว้ที่เก้าแล้วกันนะครับกางง่ายเก็บง่ายน้ำหนักไม่มากนะครับผมหัวข้อถัดมานะครับคือเรื่องของความสบายในการนั่งนะครับผมสำหรับความสบายเนี่ยเนื่องจากว่าจุดประสงค์การใช้งานหลักๆเราคือเคลื่อนย้ายเก้าอี้ได้เนาะแล้วก็เนื่องจากเก้าอี้ตัวนี้เขาถูกออกแบบมาให้แบบ อ่าเอนนิดนึงทางนั้นตัวผ้าที่เอามาทำตรงนี้มันก็จะมีสันขอบตรงนี้ขึ้นนะครับมันก็จะเป็นข้อติที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ให้คะแนนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะตรงนี้ขอติตรงนี้นะกันคะแนนจะให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับผมเป็นเรื่องของความคุ้มค่านะครับถ้าเทียบกับราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วได้เก้าอี้มาตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมขอให้อยู่สักเจ็ดละกันเพราะอะไรเพราะว่า ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยจริงๆเรามีตัวเลือกได้มากกว่านี้นะถ้าเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบน้ำหนักเบาหรือพกพานะครับเพราะตั้งโจทย์แค่ว่าเป็นเก้าอี้แคมปิ้งอะเนาะเออ หนึ่งพันหกร้อย บาทจริงแบบมีตัวเลือกในท้องตลาดอะเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ ขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยในความคิดเห็นของผมนะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพกพาเดินทางนะครับแบบขนไปเองนะไม่ได้เอาขึ้นรถไปนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจากราคาเนี่ยมีตัวเลือกในท้องตลาดอีกเยอะเลยที่นั่งสบายแข็งแรงนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการเก้าอี้ที่น้ำหนักเบาพับเก็บง่ายกางสะดวกและ ใช้งานได้จริง นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง DH Journey ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับบ๊ายบาย